สวัสดีครับทุกคนครับบรรณานะครับวันนี้ก็มาสวัสดีกันนะครับ ช่วง นะประมาณสองโมงน้อยๆพี่น้องนะครับตอนนี้ก็ นะครับ พายุก็น่าจะออกแล้วมั้งพี่น้องนะครับเลยพาอย่างเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งหนอง นะครับเบิ่งปลาว่ามันออกเบิดไป นี่ก็อยู่ นะครับได้ให้อาหารปลาพี่น้องเบิ่งน้ำกัน นะครับ เพราะว่าบางหันก็พายุเข้าหนักครับผมพี่น้อง ปลูกคนใดไปก็ตกขี้นรกเบิดครับบักเขือบักหยังตกขี้นรกตายเบิดเลยนะครับมันฝนมันหึม นะครับ นี่ก็น้ำเพิ่มขึ้นมาบ่แม่นน้อยๆพี่น้องนะครับเกียบจุก็พุ่นละเกียบจุพื้นกระท่อมนานะครับ ขึ้นมาถึงขอบเกียบสุดแล้วนะครับ แต่ว่า ไอ้หนองจุดนี้ผมเพียบ่ได้ปล่อยน้ำบาดาลลงนะครับ จักเทื่อเลยครับ หลายปีแล้วบ่ได้ปล่อยน้ำบาดาลลงนะครับเด้อ ปล่อยแบบ จนว่ามันฮอดหน้าฝนเลยนะครับมันก็สิค่อยๆแห้งของเขาไป นะครับจนพุ่นละลงตามสุดเพราะว่า เวลาหน้าฝนมาน่ะถ้าน้ำมันเต็มอยู่สิมันก็ สิเฮ็ดแม่ <laughs> นะครับเฮ็ดเฮ็ดให้น้ำมันหลายโพดนะครับพอถึงฤดูฝนมันเป็นฝนที่แห้งบันไดมันก็สิเต็ม เต็มพอดีประมาณนี้นะครับแล้วก็ ก็สิเบิดฝนปุ๊บ พอเบิดฝนน้ำก็สิพอดี นะครับแล้วก็ พุ่นละถึงฤดูกาลใหม่น้ำก็แห้งลงไปเรื่อยๆเพราะว่ามันสิ ญาติมันขาดหรือว่าญาติมันสุดญาติมันพังหน้าดินมัน อันพังออกนะครับผมก็เลยบ่ได้เอาน้ำบาดาลใส่ ถึงสิหน้าแล้งก็ปล่อยมันแห้งลงไปเรื่อยๆแต่ว่ามันก็บ่แห้งเบิดนะครับน้องนี่ นี่ก็ปลา ปลาดุกปลานิล ปลาบึกนะครับได้ยินปลาบึกอันบ่อนบ่พี่น้องมันปลาบึกใหญ่เลยนะครับ นี่ก็เป็นปลานิล นะครับหลายพี่น้องนะครับ กะเกียบจุพุ่นละครับกระท่อมนา นี่พาพี่น้องมาเบิ่ง นะครับบรรยากาศบ้านสวน หลังจากนะครับพายุออกไปแล้วนะครับ แต่ว่าปลาข้างหน้าบ่รู้วันที่ออกไปเบิดไปนะครับ ข้างหน้า นี่เอาเอาดอกไม้พวกที่มันอยู่ในโฮมใด นะครับมาปลูก แล้วมันนี้ก็ที่ปลูกเพิ่มนะครับนี่ ก็ที่ทยอยซื้อมันเรื่อยๆนะครับพวกที่ว่ามันอยู่ในโฮมใด พวกเฟิร์นพวกหยังบ่พี่น้องนะครับพวกนี่แหละหลายๆชนิด นี่ก็ วังหันนี่ก็ท่วมมาฮอดพี่นะครับพี่น้อง ต้องได้เอาน้องมาท้าต่อเลยพี่น้อง มันก็บ่ตาย มาลุ่มนะครับผมตัดออกจากนาสวน บ่ตาย นี่ที่เป็นเงายานางเขา นะครับตัวนี้ เงายานาง ปลาน้องนี่รู้สึกว่าน่าจะออกไปเบิดไปพี่น้องพอลวดเลยไหมมันขึ้นไปฮอดพุ่นนะขอบถนนพุ่นนะ แม่น ต้นไม้ ต้นไหน ดอกจานพี่น้องปลูกไว้แล้วก็ต้นดอกไม้พุ่นกำลังขึ้นพุ่นฮอดพุ่นแล้ว เสียปลูกต้นอันนั้นไปเสีย ต้นดอกไม้ไปปลูกทั้งพุ่นเบิดไป หมู่ที่ว่าเฮาปลูกในข้างไหม พูนพุ่นน่ะมองหางอันประตูทั้งที่สองไหมที่บอกให้ว่าเราไปปลูกไหม ที่ว่าให้เว้นระยะกันไหม ปลูกแบบข้างหน้านี่ไหม ยังพอตัวบ่พี่น้องผมว่า มันยังแต่ปลาซิวบ่ ยังแต่ปลาซิวปลาสอยอะไรบางตรงนี่ มันลวดไปเบิดเลยนะครับพี่น้อง มันมันลวดถนนมาเลยนะครับลวดขามมาหาเฮา แล้วก็ขามหน้าสวนเฮาไป บ่น่าจะเหลือแล้วครับพวกปลานิลปลาหมูใหญ่ๆปลาหมูสองตัวโลนะครับ จัว จัว มา หินเฮามันยังบ่ล่ะเสีย <laughs> หินมันยังบ่ล่ะอยู่นี่ มุมนี่นะ มันไหลลงไปเฮาตรงบ่สิบ่ได้กวาดมาซะบ่เพีย หินมันออก
เชี่ยดอกไม้นั่นเชี่ยนั่นเป็นกระเป๋าไฟฟ้าเลย
ก็นั่นแหละหลาต้นอันนี้ล่ะถามว่าอีอ้วนเอาไปปลูกไปเจ็ดเจ็ดต้น โอ้มื้อนี้สิบ่ได้กินแกงสายบัวบ่บ่อีอ้วนมาแกงสายบัวบ่ มันไปหาหมอแล้วสิบ่ สิบ่ได้แกงสายบัวพี่น้องมื้ออยากกินแกงสายบัว ใส่ปลากระป๋องพุ่นน่ะ สามสี่สายนี่ก็พอแล้ว โอ้ยมันกินบ่ล่ะเสีย <laughs> เปิดบัวน่ะขึ้นบ่มันหน่อยๆได้เสียนะ นี่เด้ใต้น้ำอีกนั่นนะ เนี่ยมีสายบัวกินพร้อมนะครับแกงแซ่บคือหยังในแกงใส่ปลากระป๋องปลาทู นะครับ หมู่ใดมันนั่นน่ะพันพันไปน้ำหัวไม่ใช่ บายค่อยๆเด้อ เจ้า
หักเลี้ยวมาก่อนไปจับมันนะ
ตัวเจ้าบายค่อยๆแหม ถ้าเจ้าบายแฮงมันก็เรียบร้อยแล้ว เอาใส่เงาต้นไม้แล้วเสียพวกนั้น ต้นไม้ต้นไร ร่มรื่นนะพี่น้องแดด สิแดดปานใดก็อยู่จังซี่แหละครับเบิดมื้อนะครับพี่น้อง มื้อนั้นเนาะมันโค้งจนมัดไว้แล้วบ่กอไผ่เฮา พุ่นล่ะ พุ่น เริ่มเป็นห่มแล้วเด้อพี่น้อง
แดงเขาเอาเสี่ยวเขาเรียกพวกแดง
จะดึงขึ้นไป เอาหยังเอาลอกเอาดึงเด้
หลังคาแล้ว
เอาก็สิดึงได้
หลังคามันอยู่ไอ้แกดึงใต้ให้แล้ว
จะดึงไปทางไหน
ดึงไปพุ่นแล้วมันไปตรงมันเอ็นเลย
โอ้ยจะดึงขึ้นมาตัว
เอ็นไปทางหุ่นบัดนี้ ดึงบ่ติงเลยบัดเนี่ย
เอาลอกมาดึงกันยังวะ
เอาใส่เครื่องแล่น
ไปเอาลอกไปเอาลอกลอกมาดึง ลอกอยู่อูนนะ
แกให้แกดึงเสียไข่ผมติดเลย
นะพี่น้องครับบรรยากาศลมเดือนบักพร้าวครับเป็นหน่วยแทบทุกต้นเลยเด้ นะครับ ต้นนี้ต้องเอาเกลือมาใส่อีกว่าเสียนไม่ค่อยติดลูกว่ะ นี่เนี่ยใหญ่แต่โตเลย <laughs> งามมือถือต้องเอาเกลือแต่มันเริ่มมันเริ่มติดแล้ว
นี่ว่าได้วะ ต้นนี้
อืม
โซ่อีหลีวะ
บ่ต้นนี้ต้องเอาเกลือมาเพิ่ม
นี่ก็เริ่มตายแล้ว
เสีย สามต้นนี้ต้องเอาเกลือมาจากถุงปุ๋ยหนึ่ง
ปัญหามันเป็นมากคือหรอมันล้นเนี่ยเนี่ย ต้นนี้ที่กันเนี่ยเป็นอีก
นั่นล่ะเอาเกลือมาโรยกันยังวะมันไม่ค่อยติดลูก ติด มันติดลูกเบิดแล้วพี่น้องแต่ว่าหนึ่ง มันมันดี
สองสามสี่
แตกเกินแอนบ่ที่นี่มันที่ ลูกมันของเขาน่ะมันที่ลนเบิดนะครับผม
ทำเนี่ยหกด้วยแล้วล้นน่ะ
แตกอ่ะ
อีหลีกว่า ล้นมากๆสินี่เหรอ
อืม
พวกของอีหลีกว่า
ว่ามันเป็นน้ำฝนนะสิหรือว่าเสีย <laughs>
เป็นอย่างเดียวจะมี
เบิ่งพี่น้องลมเดินมาเลย ต้นยางนา ต้นบักพงบักพร้าวมันดิกลมกลืนกันไปเบิดเลยนะครับ
ไงเหรอเนี่ยไงเป็นหน่วยเหรอไงไม่
เดี๋ยวลองเกลือมันต้องเกลือ โซลาร์เซลล์อันนี้นะมันสายยาวอยู่แม่นบ่เสีย เอาออกไปตากแดดพุ่นนะนี่นะเห็นว่าแผ่นมันอยู่นี่เด้ ยามมื้อคืนมันมืดโพดซินี่ นี่แหละนะครับ เป็นดอกไม้ต้นขี้ลงขี้เหล็กคุ้มเบิด นะครับ อันนี้ก็กำลังมันก็ค่อยทยอยโต เนาะบักพร้าวบักพร้าวพี่น้องเนี่ย แต่วันก็อยู่ติดเฮาเลยเด้นะครับ แล้วก็ค่อยๆ ปลูกนั่นปลูกนี่ลงไปเรื่อยๆนะครับใส่เวลาจังหน่อย นะครับ ปลาเงียบกริบเลยไปน้ำน้ำเบิดซะบ่เสีย
ตอนธรรมดากันน้ำบ่ล้นขอบสระน้ำไหลจากจากอย่างนี้มันบ่ไปบาง
มันลวดเด้อันนี้มันลวดไปเลยแหละ
มันรั่วแล้วเตี๋ย
โอ้ยมันลวดไปพุ่นน่ะออกทางไห้ยายศูนย์พุ่นน่ะ โอ้ยยังยังอยู่แต่ว่าจะยังปลายังวะ
ไปอยู่
อืม เดี๋ยวเห็นอยู่
ไปก็จะไปอยู่ในไหนา
พุ่นละมันไปอยู่ทางใดบ่ตุลุม่วงพุ่นละ
บ่ลงไปอีก ใส่บ่ถึงเนี่ย มันไปหลายต้องใส่มุงมันต้องไปตามน้ำไหลใช่ไหม
ลมลื่นนะครับ
อันนี้ไม่ปลาถึงข้อตัว
ฮึ
ปลาวันนี้ว่า
เปียไปหันมันมันถ่วมหอดต้นไม้ผมเปียมาหอดขอบพี่ที่พี่น้อง น้ำ มาหอดขอบมันเปีย ทางปูนเนาะเปีย เนี่ยเสียต้นผือมาอีกแล้ว นี่ครับอีกบ่อหนึ่งนะครับ น้ำ ระดับเดียวกันเบิดนะครับสามบ่อข้างหน้า นะครับ พูดนะ ว่าจะได้กินนะสูนี่เนาะ เคาะกูถังกับมาแล้วนะครับป่า จะโดนไห้พี่น้องมัน ทำมาหากินกันเองนะครับ ปลาดุกยังบ่บุคงสิบ่ยังดอกกับปลาเค็ง คือสิยังได้พวกปลานิลนี่แหละครับ เห็นเด้ปลานิลปลาแดง นี่เราหันหากินน้ำมันนี่แหละครับ น้ำหัวน้ำสวน หน่อยใหญ่ผสมปะปนกันไป มันก็บ่อหนึ่ง แต่ว่าน้ำถนนเพิ่งแปลงพี่น้องน้ำถนนมันเฮ็ดให้แดงเบิดเลย แต่ว่าหน้าฝนบ่ได้คิดว่าน่าจะเปลี่ยนสีได้อยู่ดอก เบิ่งบักพร้าวพี่น้องมีแต่ต้นงามๆเลย แต่ว่ามันก็ทยอยออกเนาะ ออกแอออกหน่วย มันอยู่ติดน้ำเนาะพี่น้องต้องเอาเกลือมาอีกจัก ห้าถุงพุ่นล่ะครับ เอามาใส่โคนมันใส่อิหยังมันนี่แหละ ให้มันติดลูกเนี่ยอันนี้สิก็ออกแล้ว ออกแล้วก็บ่ติดหน่วยดีปานใดนะครับพี่น้องเห็นบ่ ออกถ้ามันได้ออกมันออกตลอดเลยเด้อพี่น้องทีนี้ อันนี้ก็ต้นงามแต่ว่าท่านได้ออก นะครับต้นนี้ แต่ว่าก็มันออกแท้แต่ว่าสิฮอดยามใด มีแต่ต้นงามๆนะครับ พุ่นฮอดพุ่นนะครับ น้ำแดงไหลนี่แหละใส่ท่อนี่ครับ เอายอดกล้วย เพียมันหวดออกมาเพียพี่น้อง หวดคักหวดเนี่ย เอ้ยเขาควายเริ่มหลายแล้วทีนี้มันเป็นได นี่แหละที่ปล่อยแม่เบิ่งหอยน้ำมันออกไปพี่น้องเด้อลวดมาฮอดเพีย ปลามันสิอยู่อยู่ติมันลวดหากันได้ เพีย ดีอยู่ปลาเขาควายบ่ไปพี่น้อง อืม ต้นปลาเขาควายบ่ไปนะครับ เขาก็ยังยังอยู่กับเฮาอยู่นะครับ ครับตัวยางเลาะเบิ่งทางนั้น อ้าเพียหอยมันออกไป หอดอำเภอโค้งกักพุ่นละปลาผม กำลังแพร่ขยายนะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวถ้ามันได้แพร่นะเห็นปะ แตกเอาแตกเอา ผมนี่ปล่อยมันเต็มนี่เลยครับน้อง เนี่ยถ้ามันได้แพงที่คือเต็มเต็มคลองหน้าสวนเลย นะครับปลาบ่ต้อง เก็บบักเขาควายได้หลายก็เลี้ยงปลาอีกนะครับเพราะว่า ทุกที่นี่บาทก็บ่ได้กี่หัวนะครับ แหม มันแนวใดเนาะบัดทีนี้เนาะ หญ้า นี่ก็เป็นต้นคูนเนี่ยพี่น้องปลูกต้นคูน นี่ต้น ไอ้ เอียงไอ้นั่นนะ ต้นดอกจานต้นคูนดอกจาน ต้นดอกจานต้นคูน ผสมกันไปนะครับ แล้วก็ต้นดอกไม้กำลังเอามาปลูกใหม่นี่แหละ มันว่างก็เลยใส่ดอกจาน จานกับปลูกดีๆต้นคูนก็น่าจะรอดเบิดแล้วครับ ที่นี่ ที่ปล่อยแบบเขาควายมันลง มันแผ่ไปเบิดนี่เลยพอผมเคยปล่อยอยู่แล้วมันเต็มนี่เลยนะครับ ใส่เวลาประมาณบ่ถึงปีดอกพี่น้องเดี๋ยวมันเต็มเลยนะครับถ้ามันได้แผ่นะแป๊บเดียว พี่น้องค่อยจะติดตามเบิ่ง เลาะหัวเลาะสวนพี่น้อง หัวนี่ผมก็นะครับเอาดอกไม้มาปลูกใส่ เห็นบ่พี่น้อง เอาดอกไม้มาปลูกใส่ จุดนี้ก็ที่เป็น ปล่อยเขาควายที่งามนะครับเดี๋ยวจะเอากอนั้นออก เดี๋ยวหน้าแรงมันจะเอาออกนะครับ ไอ้ต้นขี้เหล็กที่มันล้มๆอยู่มันเอ็นลงนะครับ เดี๋ยวเอาเลื่อยตัดแล้วก็ดึงออกแต่ละน้อยเอา หน้าสวนฝั่งที่สองนะครับประตูที่สอง ก็จะมีลักษณะแบบนี้แหละโดยเฉพาะท่านมีประตูนะครับ เดี๋ยวที่เอากล่องมาติดอีกนะครับ กล่องติดมุมนี่แหละแถวๆนี้แหละ เลาะเสาไฟนี่ พอมีเสาไฟอยู่แล้วนะครับ กล่องโซลาร์เซลล์พี่น้องกล้องวงจรปิด นะครับเอามาใส่ในสวนได้เลยนะครับผม โอ้ต้นยางนาไหมเกิดเหตุไปหน่อย คนนะครับใหญ่เบิดเลยเด้ สวนใหญ่เติบเลยพี่น้อง ต้นพยุงกะเริ่ม ใหญ่กันแล้วนะครับพยุง ปีหน้าคาดว่ากันน่าจะเป็นห่มอ้อมนาเนี่ยแบบนี้เลย นะครับ มันใหญ่กันเบิดแล้วถ้ามันได้ติดหรือว่ามันได้สัดขึ้นแล้วนั่นปีหน้าค่อยเบิ่งรถพี่น้อง เป็นห่มเป็นเงาแป๊บเดียวนะครับคุ้มกันเบิดแล้วทีนี้ ทีนี้เขาก็จะได้ยางในห่มลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับทั้งสองฝั่งถนนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ เนี่ยถ้าเขาอยากลาดคอนกรีตแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ย แต่ว่าก็สิใช้งบหลายนะครับ แต่ว่าต่อไปถ้ามันได้ คุ้มกันแล้วมันน่าจะบ่มีหญ้าดอกเพราะมีหินแล้วนะครับตอนนี้ ผมวางหินไปแล้วแล้วก็เหลือแต่รอต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ปลูกเสริมต้นยางนา อันนี้ก็เป็นเพียงแค่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเด้อ นะครับฝั่งหนึ่งของสวน ผมปลูกต้นไม้รอบสวนเลยเด้อนะครับ แล้วก็สิมีนาเขาแล้วก็มีสระ แล้วก็มีคลองใส่ไก่รอบสระ นะครับก็อีกฝั่งหนึ่งของสวนนะครับ แช่เห็ดกับบ่ทันได้โรยเบิดดอกพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิ จักหน่อยก็สิโรยเชื้อเห็ดเพิ่มอีกพวกเห็ดละโงก นะครับ พุ่นละสิโรยอยู่เลาะๆตะของพุ่นละหมู่นี้ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติของมัน นะครับ โอ้ต้น มะพร้าว อันนี้ย่างนี่พี่น้องเขาบ่ได้ เวลาเขามาเที่ยวนี่บ่ได้ตากแดดเด้ มันก็อยู่อึกคือจังซี่แหละครับพี่น้อง อยู่ในห่มบ่ได้ตากแดด ปีหน้าซุ่มนั้นก็น่าจะบ่ได้ตากแดดด้วยกันนั่นเดี๋ยวก็คุ้มมือกันนะครับพุ่น ต้นไอ้พยุง ต้นพยุง กะละมูลค่าแพงอยู่เด้อพี่น้องนะครับ ถ้ามันได้เป็น อายุแก่หรือว่าพวกถ้าเขาขายนะ มูลค่าแพงอยู่เด้นะครับต้นละหลายหมื่นเด้ นะแต่ว่าส่วนมากก็บ่ได้ปลูกไว้ขายดอกพี่น้องปลูกประดับปลูกไว้เป็นความร่มรื่นนะครับ นะพี่น้อง มาเที่ยวได้พี่น้องมาเบิ่งได้นะครับ มาเบิ่งต้นไม้นะครับ มาบรรยากาศนะครับบ้านๆมีลานหญ้า มีห้องน้ำให้พร้อม แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดเป็น สถานที่ท่องเที่ยวหรอกครับเฮ็ดเป็นแบบ นี่แหละไว้แต่พักผ่อนเฮาเองนะครับส่วนมาก เปียค่าเพิ่นอยากได้แนวก็มาเอาเด้อนี่ คาลิงนะครับหมู่น้อยๆที่ขายในตลาดแหละครับ ผู้เฒ่านั่งขายในมื้อนี้ ปลูกครั้งเดียวนะครับเก็บกินได้ตลอด เสียสายไฟนี่มันบ่ติดบ่เสีย นี่แหละมันคือหลุด หล่นเด้อนี่ นั่นแหละ ต้นไม้ที่ผมปลูกไว้นะครับสมัยแต่ก่อน บ่ตายจากต้นเลยพี่น้องมันขึ้นกันเบิดเลยนี่ เฮาเฮาคิดว่ามันสิตายเฮาก็ปลูกทดแทนกัน อย่างนี้เห็นบ่ ผมปลูกทดแทนกันเด้อนี่ ที่ว่าเห็นที่ๆกันนะว่าอย่างนี้ ผมคิดว่ามันสิตาย มันบ่ตายนะครับ เห็นบ่นี่ได้ทุกต้นเลยว่าซั่นนี่ อย่ามันตายแต่มันบ่ตาย มันแทน มันขึ้นมาหากันเบิดเลย สิบ่หลายปานนั้นเด้อเสีย อันนั้นแหละ หน่วยมันนะ หน่วยมันนะ
มันต่อยลงมาเลย
โอ้ยเบิ่งนะปีนี้คือออกคักออกเนี่ยแท้
ต่อยลงมาเอาแต่กองตัวแนวเลยไม่ทั่วแนวมีคนเอาเข้าบ้านไปกิน
จะเบิ่งเปิดหน่วยมันนะ มันจะบ่ได้เอาบันไดสูงคนบ่มาเก็บบัดทีนี้ พุ่นน่ะมันแก่เบิดเด้อเสีย
ต่อยลงมามันก็กิน
บ่เอาไปขายตัวเนาะบักดินฟ้านะ
ต้นมาไว้
ลูกอีหลีได้พี่น้องปีนี้เปิด <laughs>
ต่อยลงมาเขาคนเอาไปกิน
เสียนี่นะ หน่วยมันนะ
ออนไลน์
ก็ยังว่ามันหลายคักอีหลีเด้
ต่อยลง
นี่เด้ อ่อนบ่นี่ อ่อนบ่นี่ โอ้นี่แม่อ่อนทั้งนั้นเด้แม่
สามเมื่อลงมานั่น
เอาไปขายเขาเอาไปแจกคนเด้อ
เร็วต่อยลงมือคนออก
นี่แม่เสีย มันหลายอีหลีเด้
ต่อยลงไว้อยู่เด้มันคนไม่ทั่วกันยัง
ดกคักพี่น้องมึงเต็มบักดินฟ้าปีนี้ แมงอีนุนแพ้มันแล้วสู้ว่าบัดนี้ แมงอีนุนแพ้แล้วเสียปีนี้ แมงอีนุนแพ้แล้วสนอก แพ้บักดินฟ้าสีต้นนี้แล้ว ดกคักดกเนี่ยปลูกนี่แหละหัวตะเป็นหัวตะเป็นหมากเป็นดอกคักปีนี้แหละครับแล้วก็แมงอีนุนบ่กวนมันกวนรอบนึงแหละพี่น้องแต่ว่า มันสูงสิสูบ่ได้ปะ <laughs> มันยอมแพ้ต้นบักดินฟ้าปีนี้ พุ่น ดกคักติดลูกดีคัก พุ่นพี่น้อง เพกาเตียนะครับเดี๋ยวนี้ผมมาปลูกไว้ตั้งแต่ตั้งสวนพุ่นละ มันบ่ออกแม่แพร่ลูกจนเป็นโฮมเป็นเงา แล้วก็ลังออกหมากออกผลในอีก บ่รวมฝั่งนั้นเด้พี่น้อง ฝั่งนี้ก็ออกอีกเด้ เออดกคักพุ่นน่ะ ผู้ใดมาเห็นนี่ต้องสะออนบักดินฟ้าแล้วพี่น้องผมปลูกไว้ เนี่ย อันมันต้องมีบันไดเจ็บว่ะเสีย ตัวจะต้องเอาอันเกี้ยวนั่นแหล้ว เฮ็ดจังไดก็ซั่น มันหักปอเล่นบ่ มันหลายหักเนาะเปิด ยามปลูกผักขายพุ่นแล้วจังสิได้อันเอาไปปลูกขายพร้อมกัน
อ๋อมื้อนั้นสิบกว่าหน่วยตายลงไหม
อืม
ไว้ไว้โต๊ะ นี่สุดก็บอกเข้าบ้าน
หญ้าเริ่มหกแล้วตัวนี้ ไว้มันเป็นหากเนาะคือผักหวานเด้อ เอาพี่น้องเนาะจังไปเบิ่งบรรยากาศกันนะครับผม คลิปต่อไปเลยนะครับ